ครับเสร็จอีกหนึ่งชุดนะฮะวันนี้ วันสุดท้ายสุดสัปดาห์ คอกอนิวสองพันยี่สิบสี่ฮะหัวเลด เสาเลดฉากเลดปูแผ่นตีนเป็ดสแตนเลสแบบธรรมดานะ ไม่ได้พับฉากเลดนะทีนี้ ฉากเลดหนาด้วย ก่อนท้าย ซิ่ง เชื่อมหัว กันตีไฟท้ายเรียบร้อยครับฉากเลด หัวเก็บนิ้วด้วยลูก เนี่ย เก็บเม็ดด้วย โอเคพร้อมกันท้ายย่อยท้ายครับชุดนี้สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นห้าพันห้าร้อยฮะ หัวซิ่งเลยฮะสองซอดไปดีเลย อืม ยิงดีเฟส หัวกันกระดกเรียบร้อยแล้วก็ทาซิลิโคนให้จบ อืมพี่ยินเดินรอบคันให้ดูอีกทีนะชุดนี้รอ ชุดนี้สองหมื่นสองพันห้าร้อยนะฮะเสาเลสทุกต้นแล้วก็ฉากเลส ปูติดเป็ดฝาท้ายด้วย ครับ โซเลบ ชุดหนึ่งหนึ่งพันบาท อันนี้แถมให้ลูกค้าลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่ามีราคาเล้าใจเสมอฮะไม่ต้องกลัว อันไหนแถมได้แถมนะครับ ครับ เรียบร้อย รอครับชุดนี้ขอบคุณมากทั้งหล่อทั้งร้อน โอเค ส่งงานครับผม